ว่าที่บ่าวสาวณเดชน์ ญาญ่าเช็คอินทะเลหวานธรรมชาติเรียบง่ายมากณเดชน์ ญาญ่าว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเกี่ยวก้อยเช็คอินทะเลแต่ละภาพหวานและเรียบง่ายเรียบง่ายมากเพราะช่วงนี้มีเวลาว่างตรงกันจึงมีภาพของพระเอกสุดหล่อณเดชน์คูกิมิยะกับแฟนสาวยาย่าอุรัสยาเกี่ยวก้อยกันไปเช็คอินตามสถานที่ต่างๆกันอย่างน่ารักก่อนหน้านี้ได้เห็นภาพ group shot มาเป็นคู่ค่ะองค์เหล่านางเอกพระเอกไปแล้วทั้งมากกี้ ป๊อก หมากคิม นิว เมษามาออกกำลังกายด้วยกันเป็นมิตรภาพที่น่ารักกันมากๆและภาพที่ทำเอาแฟนคลับแอบร้องกรี๊ดในใจนั่นคือภาพของณเดชน์ ญาญ่าเกี่ยวก้อยกันออกทริปเช็คอินทะเลกันอย่างหวานหยดต้องบอกว่าเป็นคู่รักที่เรียบง่าย และมีความเป็นธรรมชาติมากๆเพราะแต่ภาพนั้นดูเรียวเหลือเกินยิ่งมองยิ่งเพลินทำอยากไปเช็คอินตามไปด้วยเลยอีกหนึ่งภาพที่ดึงดูดสายตามากๆกับภาพคู่ที่ญาญ่า ถือตุ๊กตาลาบูบูแลณเดชน์โอบกอดอยู่ข้างหลังซิกแพคของพี่ทำสาวสาวหวั่นไหวเหมือนกันนะเนี่ยแฟนคลับเห็นความหวานของทั้งคู่ต่างอยากว่าไปเห็นงานแต่งเร็วๆแล้วเลย